Peugeot เก้า เอ็กซ์ แปด ผู้สืบทอดตำนานของ Peugeot เก้าศูนย์ห้า และ Peugeot เก้าศูนย์แปด ซึ่งเคยคว้าชัยชนะในการแข่งขัน twenty-four Hours of Le Mans ในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง หนึ่งเก้าเก้าสาม และ สองพันเก้า ตัวรถแชสซีโมโนคอกคาร์บอน เครื่องยนต์ วี หก Twin Turbo สองจุดหก ลิตร พละกำลัง หกร้อยแปดสิบ แรงม้าตามกฎ บี โอ พี เชื่อมต่อเกียร์ Sequential เจ็ด สปีด ระบบไฮบริด มอเตอร์ไฟฟ้า เอ็ม จี ยู กำลังสูงสุด สองร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้า แบตเตอรี่พัฒนาร่วมกันโดย Peugeot Sport และ Saft บริษัทลูกของ Total Energy ความจุถังน้ำมัน เก้าสิบ ลิตร Ligier Automotive พันธมิตรด้าน Aerodynamic ธีมการออกแบบ Lion Pride ความภาคภูมิใจของเหล่าสิงโต ที่สื่อถึงการทำงานเป็นทีมและความมุ่งมั่นของเรา สีของ Peugeot Sport ที่ย้ำเตือนถึงต้นกำเนิดที่แท้จริงของโครงการ และคอนทราสต์ที่สร้างเส้นสายที่เป็นกราฟิก และมีเอกลักษณ์อย่างยิ่ง จาก เก้า เอ็กซ์ แปด รุ่นแรกสู่ เก้า เอ็กซ์ แปด รุ่นที่ สอง ความต่างสำคัญนะครับผม เก้า เอ็กซ์ แปด รุ่นที่ สอง จะมีปีกหลังเพิ่มเข้ามา ต่างจากรุ่นแรกที่ไม่มีปีกหลัง รุ่นแรกออกแบบมาเพื่อใช้ยางและล้อขนาดเท่ากันทั้ง สี่ ล้อ ตามกฎเดิมของ แอล เอ็ม เอช ในรุ่นที่ สอง เปลี่ยนมาใช้ยางหลังใหญ่ ยางหน้าแคบ ผลงานของทีมจะเป็นเช่นไรรอติดตามกันนะครับ